สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 29 นะคะ วันที่ 29 กันยา ซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดพี่โนตก็เลยแบบว่าจะทำเซอร์ไพรส์ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมเพราะว่าแต่คบกันมาไม่เคยทำเซอร์ไพรส์อะไรเลยจริง ๆ อันนี้บอกเลยจริง ๆ ก็คือเราซื้อรองเท้ามาไว้แต่เมื่อวานแล้วนะคะ ก็คือเอาไว้หลังรถแล้ว พอพี่โน้ตเดินมาแล้วก็จะบอกว่าเอาของให้หน่อยหลังรถอะไรอย่างนี้ คือเรื่องมีอยู่ว่ามิวอ่ะซื้อรองเท้ามาก่อนแล้ว เป็นยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งแล้วโกหกนางไปแล้วว่าโอ๊ยสุขสันต์วันเกิดแล้วเธอ happy birthday ล่วงหน้า แต่พอนางเปิดอุ้ยนางดีใจมากเลยตอนนั้นคือแบบเปิดออกมาอุ้ยเธอไซส์มันใส่ไม่ได้อ่ะมันคู่เล็กเกินไปเขาใส่ไม่ได้มันเปลี่ยนได้ไหมอันนั้นคืออำนะคะอันนั้นคือของมิวเองของมิวเอง แต่ตอนนี้คือ แล้วพอมิวเฉลยว่าเป็นของมิวใช่ไหมงอนจ้ามาแล้วทุกคนมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูนะคะ เธอวันนี้เขาจะขับ เขากำลังอัดคลิปทำคลิปไปเที่ยว
เหรอ
ขึ้นเลยจ้ะ อุ้ย เธอ
เหรอ
เอาไอ้นั่นให้นะ
อะไรอะไร
เอาของให้หน่อยอยู่หลังรถ
อะไร
เอารองเท้าเพราะว่าจะเปลี่ยนรองเท้า
อะไรเนี่ย รองเท้า
แทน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 
อะไรอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดจ้า อันนี้ของจริงเธอฉันไม่ได้อ่ำเธอแล้ว เธออยากรู้ว่าแม่ของอะไรโอ๊ยเธอคงรู้แหละ
อืม ไม่ใช่คู่นั้นเหรอ
คู่นี้ก็อยู่ในนี้เลย แกะเลย เธอพอตื่นเต้นเลยโดอะไรอ่ะ เอาอีหยังวะ ไปแกะผสมกับฉันเตรียมการมาเลยฉันอุตส่าห์ตากคนไปซื้อให้ได้เมื่อวัน
อืม นี่ดีใจมากเลยอ่ะ
แม่มาแตก
อุ้ยเธอไปซื้อให้เขาตอนไหนเนี่ย
ซื้อเมื่อวานเหลืองานเลยย่างไปซื้อนะจ๊ะ
อุ้ย
ก็เธอบอกว่าเธอไม่ชอบรุ่นนั้นเขาก็เลยซื้อรุ่นที่ไม่เหมือนเขา
อืมก็ใส่ได้ไหมเนี่ย
รุ่นนี้เธอลองดูอะเธอมานั่งลองอยู่รถ มีถั่วเขียวเร็ว อ่ะลอง
ไม่เกี่ยว
พี่เขาบอกว่าเขาถ่ายคลิป จะไปเที่ยววันนี้ไง เขาโกหก ใส่ได้ไหมเนี่ย
ต้องลองดู อุ้ย
แทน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  ฮะ
สวยมากเลย เขาชอบ
ใส่ได้ปะ
ใส่ได้จ้ะ
อ่ะร้องทั้งสองขางใส่เลยใส่คู่กันเลย
มีความเซอร์ไพรส์
ทุกคนอาจจะบอกว่าเราเตรียมกันนะคะแต่ที่จริงไม่ได้เตรียมค่ะคือเป็นคนไม่อินกับการเซอร์ไพรส์อะไรอยู่แล้วพี่โน้ตอ่ะคือแบบเป็นคนมาตื่นเต้นกับโลกเอียงนั่นแหม่ผู้ใดแบบวัวมีกระไดบ่มีกระไดชีวิตนี่กูยังเสียนะ ก็เลยออกมาประมาณนี้แหละ
นี่
ทำไมเขาดูเธอก็ใส่เหมือนอยู่นะเธอไปตั้งหลักอยู่ตรงนู้นเดินให้เขาดูสิอ่ะ ถ้าอย่าเดินเหมือนขี้ขาดากนะอ่ะ one two three เชอะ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 
สวยไหม
สวยดิ
ขอบคุณนะคะ คุณนะ
กูเกลียด
ไป
ไปแม่สิทะ คือแบบ reaction ในการตื่นเต้นของนางก็คือมีเท่านี้นะคะทุกคนคือไม่ได้อะไรเลยคือแบบอ๋อ หืมอุ๊ยรองเท้า อุ๊ยไม่ใช่คู่นี้เหรอเอ้ากูก็บ้าไปอุ้ยเธออุ้ยแบบอลังการแบบตื่นเต้นแบบ มันไม่ใช่สำหรับผู้ชายคนนี้นะคะ
เอา ก็ดีใจอยู่ก็ดีใจอยู่ ขอบคุณนะคะ ไปครับ
ฉันอุตส่าห์ตากฝนไปซื้อได้เนี่ย
เหรอ
วันนี้เรากำลังจะไป วัดกันนะคะทุกคน วันนี้มีจะขับรถเองนะคะให้พี่โน้ต นั่งสบายก่อนเพราะพี่โน้ตเมาค้างอยู่ บ๊ายบาย